สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้อากาศดีคัก 15 องศา บ่มีแดดเลย มื้อวานก็บ่มีแดด ย่างสบายชิลๆ นี่เดี๋ยวสิพาขึ้นไปย่างเทิงนั่น ตรงนั้นพี่น้องเห็นบ่ เทิงภูเขาน่ะ เขาเอิ้นว่าสถานที่จุดๆๆ เดี๋ยวข้อยไปหาคำตอบข้างหน้าก่อน ถามหมู่คนจีนนางก็ว่าฉันบ่รู้ชื่อสถานที่ว่าซั้น เอ้า สูก็สิบ่ย่างไปไสมาไส สูก็สิบ่สำรวจไสเลยบ่ ก็เลยบ่รู้จัก เดี๋ยวไปหาคำตอบอยู่ป้ายข้างหน้า เอาไปแปลเอา โอ้ย พุ้นน่ะเพื่อนๆ ตรงนี้จั่งแจ่มแจ้งชัดเจน อ๋อ มันไปขึ้นทางหน้านั่น นี่เห็นไป กระเช้าขึ้นไปบนนู้น ป๊าด คนบักหลาย เอาแม่นอีหลี ไปไสก็คนหลายคือเก่าแหม ประเทศนี้แหม ประชากรเขาก็หลายเนาะ พู้นน่ะ นั่นล่ะ ข้อยสิขึ้นตรงสะพาน เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ไสล่ะ นิ้วข้อย นี่มันสิเป็นสะพาน อ่ะ สิเป็นอัน เหมือนสกายวอล์กอะ ดูดิ เป็นสระ มีศาลากลางน้ำพร้อม นี่พี่น้อง ข้อยรู้จักชื่อมันแล้ว ชื่อแมนซานปาร์ค อุทยานแมนซานปาร์ค นี่สวยมากเลยนะ มีฮอดนก ไอ้เป็ดน้ำ สวยอยู่ ก็ได้อยู่ล่ะ มันมีทั้งกระเช้าแล้วก็ที่เป็นรถรางนั่งขึ้นน่ะ บ่รู้ว่ารถรางราคาเท่าใด แต่กระเช้าเห็นหมู่บอกว่า 70 หยวนว่าซั้นเดะ เนี่ยทางขึ้น เดี๋ยวข้อยไปเบิ่งตรงนี้ก่อน มันคืออิหยังวะ อ๋อ เขาไม่ให้เข้าจ้า มันคือสถานที่ขึ้นไปสักการะอะไรสักอย่าง นั่นน่ะ เขาปิดบ่ให้ขึ้น มีทางขึ้นไปบ่ ขึ้นไปไสนี่ ไปย่างก่อน มีอะไรอ่ะฝั่งเนี้ย ข้อยขึ้นมานำพวกเจ้าเด้ยาย มันมีอิหยังเจ้าว่า เขามีส่ำเนี่ย เป็นสวนนี่ล่ะ อ๋อ มันก็ร่มรื่นอยู่ โอ้ เป็นแต่มีเห็ดแท้วะเนาะ แต่มีเห็ดอยู่เด้ ไปฝั่งที่บ่มีคนก่อน ฝั่งนี้บ่ค่อยมีคนขึ้นมาเด้ เว้าดีขนาด <laughs> บักหล้าหำน้อย อ๋อ หรือว่าทางนี้มันจะเดินขึ้นไปตรงนั้นวะ ข้อยก็บ่รู้คือกันเด้นี่ พี่น้อง ข้อยถามมันเอื้อยนี่ แม่ของอันอ้ายหำน้อย เลาว่าอั่นแม่นอยู่ เฮาย่างขึ้นไปทางนี้มันก็สิขึ้นไปพุ้นล่ะว่าซั้นเดะ ป๊าด เลาพาลูกเลาย่างขึ้นจั่งซี้ แสดงมันบ่ไกลเดะนี่ เบิ่งแหน่ กระเช้านะก็มันก็แป๊บเดียวแม่นบ่ แล้วก็มีรถรางน่ะเห็นบ่ มันสิมีรางสองอันเด้พี่น้อง อันนั้นคือรางแบบว่าขึ้นไปเทิงพุ้น กับอีกอันหนึ่งรางข้างล่างเป็นรางรถเล่นน่ะ รางนั่งรถเล่นน่ะ แบบหวาดเสียวอะ นี่เด้เพิ่นมีอ้ายยามหั่น อ้ายคนรักษาเจ้าหน้าที่พร้อม ย่างขึ้นไปเฮาสุดยอดเลย อาชาเว 你好 โอเค โอเค เปิด 7 โมงถึง 18 โอเค 谢谢 โอ้ สุดยอดเลยเนี่ย บักหล้าน้อยเนี่ย บักหล้าน้อยนี่ย่างขึ้นเอาอะ กับอีหล้าน้อยนั่นน่ะ แข็งแกร่งกว่าพวกที่นั่งอั่นกระเช้ากับรถรางอีกนะ โอ้ ว้าว That's cool. มีขยะ มีจุดทิ้งขยะ อันนั้นก็สิเป็นศาลาพัก นี่ วิวสันอยู่ตรงไหนนะจ๊ะ วิวทะเล โอ้ย ตาย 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 หายใจบ่ทัน หนูสวยเลย ชายทะเลพี่น้อง นู่นเทพธิดาไข่มุกแห่งท้องทะเลนู่นน่ะ เห็นบ่น่ะ แล้วก็ย่างเลาะเลียบไปตามริมหาดก็ได้ สุดยอดเลย ฟ้าวย่างฮอดอั่นบักหล้าก่อน เป็นการออกกำลังกายที่ดีมาก
尊敬的市民朋友，镇方公共运营提醒您，
อิหยัง
您已进入森林防火警戒区域，请勿携带火种进山。
บ่เข้าใจ
绿色家园是。
ขึ้นมาสูงกว่านี้ อันนี้ชายหาดเดะนะ ชายหาดทะเลเดะนะ ว้าว สวย สวยมากเลยจุดนี้ บักหล้าน้อยสิลงละ แต่บ่อยากลงว่ะ แม่บอกว่า ลงนะนี่ บ่อยากลง ไปต่อ เขาบอกว่าปิด6 โมงแลงเด้ ตอนนี้บ่าย 3ต้องฟ้าวทำเวลา 3 4 5 6โอ้ ขานี่เนาะ โอ้ สวยมากเลยอะมุมนี้แหม หินโขดบักใหญ่นี่ โอ้ย ขาข้อยแหม สุดยอดแท้ โอ้ มุมนี้ตึก ร้างบ้านช่อง โอ้ ตรงนี้บังฝนได้เลยอะ ก้อนบักใหญ่เลยนี่ นั่นน่ะ ตรงนั้นถึงละ เดี๋ยวข้อยไปเบิ่งตรงนี้ก่อน มันคืออิหยังฝั่งนี้ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ว้าว เย็นสบายเลย ช่องเขา ช่องหิน หินใหญ่ สุดยอดเลย หลังคาแดง คนบ่ค่อยมีแล้ว คนสิกลับกันแหละพี่น้อง ข้อยต้องฟ้าวย่าง ทำเวลาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันสิหมด เฮ้ย ไปเบิ่งวิวตรงนี้กัน สวยมาก No crime ว้าว ชายทะเล นั่นน่ะ นั่นหอไอ้หอรูปไอ้หอยหยังก็หอยเชลล์น่ะ เห็นบ่สองอันพี่น้อง สวยมากเลย ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวไปย่างสกายวอล์กจักหน่อยก่อน แล้วข้อยก็สิกลับลงไปแล้ว ตอนนี้บ่ายแล้ว 4 โมง 5 โมง 6 โมง เย็นสบายโคตรๆ อ่ะ แมนชานปาร์ค บางคนเขาขึ้นกระเช้า ขึ้นรถรางมา แต่ยามลงเขาลง เขาย่างมาทางนี้ เขาย่างลงเอา เฮาสิทั้งย่างขึ้นแล้วก็ย่างลง ปณิธานที่แน่วแน่ มีฮอดห้องน้ำว่ะพี่น้อง นั่นน่ะ นั่นเฮ็ดห้องน้ำไว้หลังคา มีทางลงบ่นี่ มีทางขึ้นอย่างเดียวติ มีทางลงอยู่ เห็นว่าก็ได้ โอ้ สกายวอล์กเด้อนะ ป๊าด พุ้น ขึ้นไปฮอดพุ้นพี่น้อง พุ้นไปฮอดทางพุ้น โอ้ย มาช้าโพดเนาะ ออกจากห้องบ่าย 2 แหม คาแต่เฮ็ดกิมจิอยู่นั่นล่ะ ข้อยละงึดเจ้าของ โอ้ สวยเด้นี่ บ่ธรรมดาเด้วิวตรงนี้ ตึกรางบ้านช่องนี่ พุ้นไปฮอดพุ้น ย่าง มันยากปานใด ย่างไป ย่างจนขาลากพุ้น ไปฝั่งนี้ก่อนพี่น้อง ย่างฝั่งนี้ก่อน ว้าว มันดีมากเลยอะ มันดีมากเลยอะ ผู้ใดเห็นมีคอนโดตรงนั้น วิวตื่นยามมื้อเช้าก่อนนอนนี่ สวยขนาดเลยเนาะ ดีขนาดเลย เฮ็ดหลังคาไว้เพื่อหลบฝนก็บ่ได้ <laughs> เพื่อความสวยงาม
要铺个地毯，不然你走的路
สวยมากเลยอ่ะ วิวเมือง ปื๊ด ใกล้สุดทางแล้ว สวยนะ พุ้นน่ะ มองกลับไปด้านนั้นสวย โน่น นี่พี่น้อง เขาบอกว่าจาก 0 เมตรนะ ถึง 6,000 เอ้ย ถึง 7,620 เมตร ความสูงของมันอะ ภูเขาลูกเนี่ย อุทยานตัวเนี่ย อุทยานแมนชั่นปาร์คเนี่ย 7,620 เมตร อิหยังแหน่นะ อ่านบ่ออกดอกสีแดงซี้ ตรงนี้เราอยู่ที่ความสูง 6,620 เมตร และอีก 210 เมตรสิถึงจุดสิ้นสุดฝั่งนั้นแม่นบ่ ว้าว นี่ล่ะสิ่งที่ข้อยชอบมาก ย่างป่าย่างเขาเนี่ย บรรยากาศแบบว่าสุดยอดมากเลยเนี่ย มันจะเป็นจั่งซั้น เห็นบ่ นี่พี่น้องทะเลสาบ จุดชมวิว เลควิวว่าซั้น นี่สิถึงจุดที่แบบว่าคนสิขึ้นกระเช้าลงล่ะ คนบักหลายเลย Oh my god ข้อยบ่เข้าไปเด้อบ่หั้น
请勿携带火源进山，共享森林美景，预防森林火灾。无论防火、
วิวสวยมากเลยนี่ นั่นเขาลูกนั้นคือเราที่ต้องย่างลง ต้องไปกลับไปเขาลูกนั้น
绿色家园是我家，
ระยะทางไม่ไกล
靠大家。
แค่ย่างแป๊บเดียว ย่างลง ย่างลงเขาลูกนั้นแล้วก็อันนั้นไปตรงแม่น้ำนั่น เดินขึ้นแล้วก็ต้องเดินลงนะจ๊ะ เราไม่ไปเด้อตรงนั้นน่ะ คนหลายคือจั่งหนอนเจาะนี่ อันนี้คืออะไร เขาให้เบิ่งอิหยัง ข้อยเฮ็ดบ่เป็นดอก ตรงนั้นก็สิมีร้านอาหาร เครื่องดื่ม บริการพร้อมนะจ๊ะ เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อน มันสิเห็นอิหยังบ่ โอ๊ย จักว่าปรับจั่งใดดอก บ่เห็นอิหยังดอก สู้สายตาข้อยก็บ่ได้ คนต่อลงเต็มเลย สิหมดจักทุ่มพวกเจ้าว่า เบิ่งแหน่แถวยาวมาฮอดพี้แหม ลงกระเช้าแหม ขึ้นได้แค่บ่กี่คนน่ะแหม สุดยอดเลย นี่ล่ะ จบกันไปด้วยบรรยากาศสวยๆตรงนี้เด้อพี่น้อง ดีอยู่ คือแบบกระชุ่มกระชวยเลยอะ ได้ย่างออกกำลังกาย ได้ปีนเขาแหม เลือดข้อยสูบฉีดดีมากเลยตอนนี้ เอาสิย่างกลับแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันสิค่ำแล้ว เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะจ๊ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอย่างอื่น สิพาไปเบิ่งเลาะริมทะเลพู้นเด้อ ริมชายหาดพู้นน่ะ นั่นน่ะ แล้วก็ย่างเลาะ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 ไป แล้วมันก็สิมีป้อมปราการที่ยื่นออกไปทะเลอีกอันหนึ่ง บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะจ้า นี่แหม ยามลงมันเป็นแบบว่า สเต็ปชันๆนี่แหม แล้วมันต้องยั้งน้ำหนัก แล้วมันนั่นมีผลต่อหัวเข่า ตึกตักตึกตักตึกตักอยู่เลย สุดยอดเลย พลาดอันหนึ่งก็คือล้มลงมาเลย